สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้น้ำหัวตะล้นฝายครับ ลมอาจแฮงหน่อยนะครับเด้อ มื้อเช้าผมเห็นปลาดุกขึ้นมาเนี่ยโตส่ำขาเลย งึกงักงึกงักน้ำบ่ท่วมหลังเด้ผมแล่นไปเอาแนวมาตบ บ่ทันครับ บาดนี้หมอก็เลยมาบอนอยู่อะบอนบอนไปบอนมานี่แหละ ผมก็เลยเอาแหมา มาเบิ่งกันครับสิได้บ่ ลุ้นไปนำกันครับผมแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับเด้อ หลายขนาดม่วนปลาเด้ ทั้งแก้วทั้งเศษหอย ทั้งแก้วทั้งเปียกหอย เบิ่งครับว่าหมอสิขึ้นบ่ตัวใหญ่อีหลี ส่ำบีแข้งนี่ล่ะผมว่า เฮ้ย รอบอนครับรอบอนนั่นนั่นมีบอนอยู่ใน อยู่ในอุ้มหญ้าครับมีบอนบางๆอยู่ จอบบ้อนครับผม จอบบ้อนของแท้เลยล่ะนี่แหละเขาเรียกว่าจอบบ้อน พี่น้อง พี่น้อง อยู่ครับอยู่ อุ้ย ปลามันสิบ่ได้ ผมว่าบ่อยู่บ่มีปลาสำเร็จ เบิ่งไข่เต็มท้องนะครับนี่ไข่นะครับเนี่ย โอ้ บาทเดียวพอครับ อย่าปากแห้งเพิ่นสิได้ยิน มาผู้เดียวเงียบๆครับผม โอ้ โอ้ไข่ไข่หลายครับ บิ๊กอุยครับบิ๊กอุยรัสเซีย ไงดิ ธรรมชาติเด้อดีใจขนาดครับ ปลาธรรมชาติเด้อครับ แหขาดครับโอ้ยแหขาดเลยครับ เดี๋ยว เอา ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ธรรมชาติเลยครับบ่มีเฟกบ่มี setting ครับสดล้วนๆเบิ่งแต่กระป๋องล้วน อืออย่ามันออก อือ หนาวท่านล่างครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวไพร่นะครับผม พวกบ่าวไพร่จะพาไปหากินวิธีไหนฝากติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ช่องอิหยังบุติดตามเลยนะครับพี่น้อง โอ้ มื้อเช้าขึ้นมานี่ น้ำบ่ท่วมหลังครับ งึกงักงึกงักงึกงัก ผมกลับไปหาแนวมาซักแนวมาตบ กลับขึ้นมา บ่เห็นครับกลับขึ้นมาหายแล้ว อันนี้ผมก็คือตุ่มแหใส่ถังเนี่ยจบแล้ว เคสนี้จบ ปลามันก็ไหนตื้นแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกการรับชมครับผม อี พี นี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้เนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจบ่าวไผ่นะครับ ฝากกดติดตามช่องเอียงบุ นำแน่ด้วยครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผม อี พี นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เออมัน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  โอ้ไข่หลายครับ